การขับไล่หรือการรังเกียจเดียดฉันตระกูลชินวัตรมันยังต้องมีอยู่ แต่มันจะมีวันเลิกลาและในที่สุดเนี่ยนะคะมันจะร่อยหรอหรอมแหลมนะคะปานกับดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะ ม็อบที่มันแค่ฮามอยตูดแค่นั้นน่ะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ที่พวกคุณออกมาเนี่ยเพราะว่ามันเสียหน้าเสียฟอร์ม ก็กูไล่มึงจนออกไปแล้วมึงยังเสือกกลับเข้ามาอีก และเหตุผลที่ออกมาไล่เนี่ยดิฉันก็บอกว่ามองแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่สมควร ในขณะที่วันนี้รัฐบาล นะคะกำลังเดินหน้า นโยบายต่างๆก็จะกำลังจะทำ แล้วก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็ออกมาไล่ อ่ะวันนี้ก็พูดถึงตรงนี้นะคะสำหรับนักร้องต้องบอกเลยนะคะว่า พอพูดถึงนักร้องแล้วนะคะนี่ก็คือตัวการหนึ่งที่คอยจะสอยนะคะรัฐบาลและนายกแพทองธาร ในขณะเดียวกันเนี่ยนะก็ยังมีสามม็อบที่จะมาไล่ชินวัตร ดูมันสิคะ คือไอ้พวกนี้เนี่ยนะคะออกมา แล้วก็มีอยู่คลิปหนึ่งที่ฉันเห็นก็คือทักษิณออกไปทักษิณออกไป ออกไปไหนคะ เขาก็เพิ่งกลับเข้ามา อีกอีกอันหนึ่งก็คือพวกมึงต้องใจขนาดไหนคะ ที่เขาต้องออกละเหตุไปสิบกว่าปีไม่ใช่พวกมึงเหรอ แล้วพอถึงเวลาสิบกว่าปีเนี่ย อ่าความแค้นยังคงฝังอยู่ในอยู่แน่นอยู่ในกมลสันดานของมึงอันนี้ต้องบอกว่ามึงต้องเป็นคนสปีชีส์ไหน แล้วปากบอกจงรักภักดีปากบอกว่ารักสถาบันในขณะเดียวกันเนี่ยนะต้องบอกว่าไม่ต้องไม่ลืมนะว่า สิ่งที่ คนไทยได้เห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ พระราชทานอภัยโทษให้กับท่านดรทักษิณหรือแม้กระทั่งการโปรดเกล้าแล้วก็การเข้าเฝ้านะคะ ที่วันนั้นเนี่ย ที่ได้รับการโปรดเกล้าเนี่ยมีการเข้าเฝ้าทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าไปถึงไหน พรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้นะคะบรรยากาศมิติอย่างนี้ทำไมเราไม่ดีใจ มึงจะโกรธอะไรคะ มึงโกรธทำไมคะว่าพรรคการเมืองเขามาหลอมรวมร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติอ่ะมึงจะโมโหอะไรคะ อะไรทำให้มึงโกรธคะ มึงอยากเห็นบ้านเมืองเป็นเหมือนเดิมเหรอฮะ แล้วถ้าวันนี้นะคะเขามาหลอมรวมกัน ผลักดันประเทศมาช่วยกันเชียร์ให้รัฐบาลนี้สามารถจะผ่าฝ่าฟันวิกฤตต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยผ่านพ้นไปได้ไม่ใช่พวกมึงพวกกูเหรอคะที่มันมีความสุขที่มันแบบทำมาหากินได้อะที่อยู่กันได้อะ ดิฉันไม่เข้าใจว่าพอเห็นประเทศชาติเริ่มเข้าสู่การปรองดอง เริ่มมองเห็นคำว่าสมานฉันท์โดยที่ไม่ต้องใช้เงินภาษีประชาชนแม้แต่บาทเดียวเนี่ย ใช้แค่มันสมองใช้แค่จิตสำนึกของคนที่เป็นพรรคการเมือง ที่แม้แต่ตัวเองเนี่ยนะคะเสียผลประโยชน์หรือไม่เข้าข่ายก็ยอมถอยออกไปเสียสละเพื่อให้รัฐบาลเดินหน้าได้คนเหล่านี้กลับถูกด่า นะคะดิฉันก็งงค่ะ ว่ามึงจะโกรธอะไร มึงจะเครียดแค้นอะไรและมึงต้องการอะไรเหรอ ทำไมเป็นทำไมเป็นคนไทยที่ เวลาที่เห็นชาติบ้านเมืองเนี่ยใกล้จะสู่ยุคที่สุขสงบเข้าสู่ยุคศิวิไล เข้าสู่ การที่ความขัดแย้งในทางการเมืองเนี่ยนะคะมันน้อยลงแล้วในที่สุดเนี่ยอาจจะไม่มีเหลือแข่งกันด้วยผลงานวันข้างหน้าพรรคการเมืองก็ยังต้องแข่งกันค่ะ ก็คงไม่มีพรรคการเมืองไหนนะคะที่ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะชูเพื่อไทยถึงเวลาเลือกตั้งต้องแข่งกันค่ะ แต่มันจะแข่งกันที่นโยบายและสิ่งที่อาจจะได้ให้กับประชาชนและประชาชนก็จะตัดสินแล้วก็ต้องเคารพ ให้มันสี่ปีเป็นเทอมเป็นเทอมไปไปสักพักหนึ่งนะมันก็จะเข้ารูปเข้ารอยและคนที่สะดวกสบายคนที่มีความสุขทำมาหากินได้ไม่ต้องไปหวาดระแวงว่าเดี๋ยวแม่งจะรัฐประหารไหมจะยึดอำนาจไหมมันจะก่อม็อบก่ออะไรกันไหมมันคือประชาชนค่ะ มันคือประชาชนนะคะต้องเข้าใจนะวันนี้เพื่อไทยขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกลียดขนาดไหนนะคะ ก็สามารถที่ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย นะส่วนพรรคส่วนพรรคประชาชนวันนี้ดิฉันบอกว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกคุณหล่อหลอมกันเป็นพรรคการเมืองได้คือความเกลียด และเอาชนะทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยวันนี้ดิฉันบอกว่าพรรคเพื่อไทยเองก็แทบไม่ได้ไปตอบโต้อะไรเลย นะคะ ตอนเขาจะแจกเงินดิจิตอลก็บอกว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินสด พอเขาแจกเป็นเงินสดก็บอกว่าเอาไหนบอกว่าจะทำดิจิตอล พอเขาจะแจกทุกคนก็บอกว่าทำไมไม่แจกแค่กลุ่มเปราะบาง พอเขาจะแจกกลุ่มเปราะบางก็บอกว่าเอาไหนบอกว่าจะแจกทุกคน เขาใช้งบประมาณก็บอกว่าผิดวินัยการเงินการคลังนะอ่าพอเขากู้ก็บอกว่าไหนบอกจะใช้เงินงบประมาณไหนบอกไม่กู้ แล้วก็บอกว่าไม่เห็นด้วยก็ไม่ควรทำนะคนไม่เห็นด้วยก็ไม่ควรทำควรจะหยุดนะยังหยุดทันนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยไปบ้าจี้ทำตามอีนี่มันบอกฉันบอกว่าเดี๋ยวก็ถูกด่าว่าตระบัดสัตย์กับประชาชนอีกก็พูดง่ายๆนะคะยังไงยังไงก็ถูกด่าเพราะฉะนั้นดิฉันในฐานะ voter พรรคเพื่อไทยที่เลือกพรรคเพื่อไทยสองใบบอกเลยค่ะเพื่อไทยก็ทำไปเถอะค่ะ ปล่อยให้แม่งด่าให้เหนื่อยค่ะ นะคะปล่อยให้แม่งด่าให้เหนื่อยแล้วฉันบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลา การขับไล่หรือการรังเกียจเดียดฉันตระกูลชินวัตรมันยังต้องมีอยู่ แต่มันจะมีวันเลิกลาและในที่สุดเนี่ยนะคะมันจะร่อยหรอหรอมแหรมนะคะปานกับดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะ ม็อบที่มันแค่ฮามอยตูดแค่นั้นน่ะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ที่พวกคุณออกมาเนี่ยเพราะว่ามันเสียหน้าเสียฟอร์ม ก็กูไล่มึงจนออกไปแล้วมึงยังเสือกกลับเข้ามาอีก และเหตุผลที่ออกมาไล่เนี่ยดิฉันก็บอกว่ามองแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่สมควร ในขณะที่วันนี้รัฐบาล นะคะกำลังเดินหน้า นโยบายต่างๆก็จะกำลังจะทำ แล้วก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็ออกมาไล่ เพราะอะไรคะเพราะกลัวว่าเขาทำได้ไม่ได้กลัวว่าเขาไม่ได้ทำค่ะ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่วันนี้เราไม่ได้ตีกันเราไม่ได้ทะเลาะกัน นะคะคนที่เคยเป็นพรรคการเมืองที่อยู่กันคนละขั้วห้ามหันกันมาตลอดเนี่ยเขาจับมือเขาจับมือไปช่วยกันพัฒนาประเทศดังนั้นมึงมีเหตุผลอะไรคะที่จะออกมาไล่รัฐบาลชุดนี้นอกจากเกลียดชินวัตรนอกจากเกลียดทักษิณ นอกจากเกลียดเพื่อไทย เพราะฉะนั้นดิฉันพูดเลยนะคะบอกว่า หลายๆคนเนี่ยนะคะที่เคยเป็นปฏิปักษ์เนี่ยอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยนะเคยถูกสนธิลิ้มทองกุลฟ้องมาแล้วฟ้องหมิ่น วันที่ไปศาลนะคะสนธิเป็นคนพูดเองว่าไม่ฟ้องดิฉัน สรุปเลยก็คือ คนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาก็เพราะว่าความเห็นของเขาเนี่ยไม่ตรงกัน แต่ไม่ใช่เขาไม่ปรารถนาดีต่อชาติณวันนี้นะคะไม่ว่าจะใครจะมาพูดอะไรเวลาที่ผ่านมาสิบกว่าปีที่ฉันบอกว่าหลายคนเนี่ย ไม่ต้องมาพูดคำว่าตาสว่างกว่าหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้ามึงตาสว่างกว่า มึงจะต้องไม่เป็นแบบนี้ มึงไม่ได้ตาสว่างค่ะมึงมืดบอดสนิทค่ะ สื่อบางคนเนี่ยที่บอกเสียดายเคยชื่นชม เคยเคารพนับถือแต่มาณวันนี้นะคะมานั่งแซะ พูดแม้กระทั่ง เรื่องของการสืบสันดานอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วการสืบสันดานเป็นปกติค่ะถ้าไม่มีการสืบสันดานคนก็ไม่เกิดละค่ะ มันอยู่ที่ว่ามึงสืบสันดานมาจากอะไรแค่นั้นเอง อ่าแล้วก็ขอฝากไปยังวงการบันเทิงล่าสุดนะมีข่าวนกนกตัวผู้ตัวเมียทั้งสองคนเปิดบริษัท นะคะรับผลิตละครรับทำอะไรต่ออะไร ล่าสุดบอกว่าจำเป็นที่ต้องปิดบริษัทที่สร้างมา ยี่สิบ ปีแบกรับไม่ไหว มันจะทำให้คนเข้าใจว่าตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่มีผลงานแล้วมึงเจ๊งมันต้องการที่จะ ชี้ไปตรงนั้นแต่ไม่มีใครเก็ตกับมึงละค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมมึงถึงเป็นอย่างนี้ ความจริงแล้วคนพวกนี้กระท่อนกระแท่นมานานแล้วก็หลังจากปีห้าเจ็ดเนี่ย แปดปีเต็มๆของรัฐบาลที่ใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ยวงการบันเทิงเนี่ยมันเกิดเหรอคะแล้วมึงก็มาเจอโควิดนะในสมัยที่สอง ของรัฐบาลประยุทธ์อะ แล้ววงการบันเทิงมันจะไปอยู่รอดได้ยังไงเพราะมันไม่มีการจัดงานมันไม่มีการประชาสัมพันธ์อะไรเลยก็คือมันไม่มีอะไรที่เป็นการบันเทิง เพราะฉะนั้นฉันบอกว่าสิ่งที่ที่ที่พวกพวกมึงทุกวันนี้เป็นก็คือมันเป็นกรรม รู้ไหมคะการใส่ร้ายการทำร้ายคนดีคนบริสุทธิ์เนี่ย นะคะ มันบาปหนักมาก แล้วพวกมึงไม่เคยสำนึก ทุกวันนี้นะหลายคนก็ยังบอกเลยค่ะว่าย้อนเวลากลับไปได้ก็ยังจะทำแบบนี้เห็นไหมฮะ แต่หลายคนก็ออกมาบอกว่า คือณตอนนั้นเนี่ยมัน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 คิดอย่างนั้นแต่ณตอนนี้ก็ไม่อยากยุ่งแล้ว ก็เริ่มเข้าใจเริ่มอะไรหลายคนเนี่ยที่เป็นดาราหันกลับมาทางนี้ก็มีหลายคนค่ะ แต่ที่ยังคงเป็นอยู่มันก็เรื่องของมึงค่ะไม่ว่าอะไรค่ะ ดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่า บางคนบอกว่าทำไมดิฉันต้องมาพูด อันนี้ก็ขอพูดตรงๆเลยนะคะ หลายคนที่ออกมาเนี่ย เราต้องฟาดมันกลับเพราะอะไร คือมันก็ต้องนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาว่าคนที่เรารัก นะคะ มาด่าคนที่เรารัก นะคะแล้ววันนี้ก็ยังมาด้อยค่ารัฐบาลและประเทศชาติของตัวเอง ดิฉันก็เลยต้องด่ามันค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เผื่อพ่อแม่มันไม่ได้สั่งสอน ก็เลยต้องขออนุญาตสั่งสอนมันหน่อย ว่ามึงเป็นคนไทย นะคะ มึงเป็นคนไทย ถ้าเกิดว่าประเทศไทยที่มึงเกิดมาเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลย จะถูซีอยู่หาพ่อมึงเหรอคะ จะไปไหนก็ไปค่ะ จบข่าวค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ดูกันมาถึงตรงนี้ อยากฝากบอกว่าเรื่องของวงการบันเทิงมีหลายคนเขาก็เกิดนะคะ แต่ไอ้พวกอย่างเนี้ย ไอ้พวกที่เคยออกมาเป่านกหวีดขึ้นหน้าขึ้นตาไอ้สองไอ้นกสองผัวเมียเนี่ยตำรวจจับ ยังไปเล่นลิ้นบอกว่ามันไม่ได้ไปม็อบค่ะ ที่เห็นนั้นเป็นตัวปลอม คนมันแค่หน้าเหมือนกัน มึงไม่มีจิตสำนึก มึงทำร้ายประเทศ มึงทำร้ายระบอบประชาธิปไตยด้วยซ้ำไป วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ